ต่อโจทย์ข้อนี้นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ย พี่จือบอกว่าให้เบรกแปดใช่ไหมเบรกไว้ที่สี่ หก คูณ ห้า คูณสี่แปดพอค่ะ หารสี่แปด คูณสองแปดสี่แปดตัดไปก่อน มันจะเหลือสองแปด ตอนนี้ข้างบนไม่มีแปดแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วข้างล่างก็ต้องกระจายปกติเลยค่ะ สองแปดมาถึงเลย สองคูณเรียงไปเรื่อยๆถึงหนึ่งก็คือสองคูณ หนึ่ง คิดได้ค่ะ ตัดทอน สองหนึ่งสอง สองสามหกนะคะใช้วิธีการตัดทอน สองหนึ่งสองสองสามหกค่ะเอาสามไปคูณห้าได้ สิบห้า ข้างล่างหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเขาไม่เขียนกันแล้วค่ะเชิญเขียนได้ค่ะหนึ่ง แต่เปลี่ยนเป็นสิบห้าค่ะงามแท้เห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวให้ตัวเลยค่ะดูซิว่าเฮ้ย ง่ายจริงหรือเปล่าสิบแปดหาร เจ็ดแปด คูณ สามแปด อ่าลองทำตัวเลยค่ะให้แข็งแกร่งนะให้แข็งแกร่ง เอาต่อนะคะสิบแปดอาจารย์ก็เลือกเบรกที่เลขเจ็ดเขาเลขเจ็ดเยอะเห็นไหมถ้าเกิดคนมีฝีมือบอกเฮ้ยทำไมไม่เบรกที่สามสามน้อยไปค่ะเบรกเจ็ดดีกว่า ก็จะกลายเป็น สิบ คูณเก้า คูณแปด คูณเจ็ดแปดค่ะเห็นไหมคะ หาร เจ็ดแปดคูณสามแปดตัดเจ็ดแปดไปก่อนค่ะ เหลือสิบคูณเก้าคูณแปดด้านล่างก็ต้องกระจายตามเนื้อผ้า สามแปดหมายถึงสามคูณเรียงลงไปจนถึงหนึ่ง สามต่อหนึ่งเห็นไหมคะแล้วก็ตัดทอน ตัดทอน สามหนึ่งสาม สามสามเก้า สองหนึ่งสอง สองสี่แปด ข้างล่างหรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ต้องเขียนแล้วค่ะเชิญข้างบนนะคะสี่คูณสาม สิบสองสิบสองคูณสิบร้อยยี่สิบค่ะเห็นปะ มันแบบนี้ก็ตอบออกมายิ้มไหมคะ ยิ้มค่ะทำไม่ได้ค่ะ ได้ค่ะ แต่พวกเราแปลกอย่างนะเห็นศัตรูอยู่แล้วอ่ะรู้แล้วว่าศัตรูตัวนี้ต้องฆ่ามันยังไงแต่กลับฆ่าไม่ได้อ่ะแปลกไหม เพราะน้องไม่ยอมฝึกกระบวนท่าให้มันแม่นยำไง ถูกไหม ต้องฝึกกระบวนท่าให้แบบที่ที่ข้างแม่นยำเราถึงฆ่ามันได้ถูกป่ะคือบางคนรู้ว่าต้องแทงตรงนั้นตัดหัวตรงนี้อะไรอย่างนี้ก่อนแต่แล้วก็ถึงขั้นเขาฝึกกระบวนท่าการต่อสู้มันเลยแพ้ง่ายๆนะคะ รู้จุดอ่อนของศัตรูแล้วก็ทำไม่ได้ก็ตาม เอาละค่ะ ลาจากแล้วค่ะวันนี้สุดท้ายแล้วเลย ตัว permutation ค่ะ หน้าเด็กต่อเหมือนเดิมนะคะยังไม่ย้ายหน้าเลยค่ะ permutation นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ สุดท้ายของในหัวข้อสุดท้าย ถ้าตามไม่ยาวจะนั่งมองค่ะ เริ่มค่ะ สัญลักษณ์ของ permutation เนี่ย คือ N P R ค่ะ ตัว N เนี่ยคล้ายๆเลขยกกำลัง R คือตัวห้อยนะคะ N P R นิยามว่า N fact หาร N ลบ R fact ค่ะ เราดูตัวอย่างไหม สั้นๆเจ็ด P สี่ เจ็ด P สี่ตามนิยามหมายถึง เจ็ด แปดนะคะ หาร เจ็ดลบสี่ใช่ไหมคะเจ็ดลบสี่แล้วก็วงเล็บแปดแบบนี้ เจ็ด พี สี่ เท่ากับ เจ็ดแปดหาร เจ็ดลบสี่แปดเจ็ดลบสี่ได้อะไร ได้สามแปด อ่าทีนี้ก็มาถึงเฮ้ยเทคนิคของพี่จือเบรกแปดสิ เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่คูณสามแปดค่ะเงินเป็นที่สามแปด ตัดชี้เลยค่ะ ออกมาได้คำตอบคือ โอ้ยคิดเลขงานนี้ฉันตายแน่บทนี้เป็นพันต้องคิดค่ะ เจ็ดคูณหกเจ็ดหกสี่สองคิดคิดคิดในใจอยู่แล้ว เจ็ดหกสี่สอง คูณกับ ห้าคูณสี่ ยี่สิบ สี่สองคูณยี่สิบ แปดร้อยสี่สิบนะคะตรงนี้นี่คือคำตอบ เห็นไหมว่าเทคนิคเบรกแปดเอามาช่วยตรงนี้ เพราะฉะนั้น สรุป เจ็ด พี สี่ หมายถึง เจ็ดแปด หารเจ็ดลบสี่แปด เจ็ดลบสี่ได้ สาม แล้วพวกเราก็ใช้วิธีการเบรกแปด เจ็ดหกห้าสี่เบรกแปดเข้าไปนะคะแต่ คืออาจารย์รักเด็กนะคะ มีเทคนิคเร็วๆเลย ทริคที่อาจารย์จะบอกให้นะคะเอาไปใช้งานเลยค่ะไม่ต้องมานั่งทำตามนิรอพอค่ะ นิรอพอนะคะ รอพอยาวนะคะนั่นแหละค่ะนิยามค่ะ นิรอพอ ตอบแล้วค่ะ เผื่อใครไม่เข้าใจค่ะหนูไปถามยาวหน้าประตูเลยค่ะพี่คะหนูขอถามเลยที่ว่าพี่เป็นนิยามไม่ใช่เหรอ นิยามนินินิยามนิยามนิยามเลยคะ โอเคค่ะมุกเป็นมุกค่ะนิยามไหมคะ เจ็ด พี สี่ดูนะอย่าอย่าอย่ากระพริบตา อย่ารีบค่ะ ให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่ะหนูดูมันจะเกิดความไวแบบขั้นเทพค่ะ เจ็ด พี สี่ หมายถึง เจ็ดคูณเรียงลงมาสี่ตัว เจ็ดคูณเรียงลงมาสี่ตัว คือเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่จบค่ะเสร็จแล้ว เห็นไหมเจ็ด พี สี่หมายถึงเจ็ดคูณเรียงลงมาสี่ตัว เจ็ดหกห้าสี่ครบแล้วสี่ตัว เหมือนกับข้างบนไหม เหมือนไหมเหมือนเลยค่ะไม่ต้องพึ่งนิยาม เห็นไหมคะที่เทคนิคของพี่จือค่ะพี่จือเจอกับนิยามค่ะยามกับจือค่ะ คำตอบได้แปดร้อยสี่ ไหนลองทำ สองตัวนี้ ขอสองตัวค่ะ ใช้พี่จือคู่กับนิยาม นิยามก็ไปถามพี่เขาได้ค่ะ ห้า พี สองกับ เก้า พี สาม อะไรคือ ห้า พี สองคะ ห้าคูณเรียงลงมากี่ตัว สองตัวคือห้า คูณ สี่ค่ะจบแล้วเห็นไหมสองตัวได้ยี่สิบถูกต้องค่ะ เก้า พี สาม เก้าเรียงลงมากี่ตัว สามตัวเก้า แปด เจ็ดนี่นะคะตัว เราตอบอุ้ยมีเครื่องคิดเลขเฮ้ยทำไงวะ เราตอบมีอยู่เลยไม่ได้ เราตอบเขาไม่ได้ค่ะหัวมีสมองไหมคะ อาจารย์ไม่ได้ว่านักศึกษาอาจารย์แค่แซวเล่นเก้าแปดสิบสองค่ะ เป็นสองแล้วก็คูณเจ็ดด้วยไหมคะคูณเจ็ด เก้าแปดเจ็ดสองนะคะคูณเจ็ดนะคะเจ็ดสองสิบสี่สี่สี่ทดหนึ่งนะคะเอาของปสามฟังนะคะ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งห้าสิบค่ะคนที่สามพันห้าเห็นไหมคะ เห็นค่ะ ไม่เห็นแล้วค่ะ ห้าร้อยสี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะก็วันนี้ทุกคนตั้งใจในการเรียนเนี่ยค่อนข้างได้แบบ เกรดเอค่ะทุกคนตั้งใจมากแบบนี้สอบ final เนี่ยคงได้คะแนน เก้าทีสามค่ะเก้าทีสามเก้าทีสาม ก็เก้าคูณลงมาสามตัว เก้าแปดเจ็ดนะคะเก้าคูณลงมาสามตัวคือเก้าแปดเจ็ดค่ะ โอเคนะคะวันนี้ก็เดินทางกลับบ้านดูแลคุณพ่อค่ะเดี๋ยววัน วันธรรมดาเราจะเจอกันต่อนะคะในรอบปกติค่ะวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ